สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งตัวคลิกเสียงนะครับ เสียงปลาลากของ Alphas sv tw ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม